สวัสดีค่ะ เอมิลี่ทาโร่1111 นะคะ ก็สวัสดีทุกๆท่านที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นแม่หมอก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนในช่องของแม่หมอไม่ว่าจะเป็นการรับชม กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอได้ทำคลิปต่อๆไป รวมไปถึงการกด Super Thanks การโอนนอกรอบค่าขนมให้กับแม่หมอ แม่หมอก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาให้ไพ่นะคะ เล่าเรื่องกันดีกว่าเนาะ ให้ไพ่เล่าเรื่องของเพื่อนๆนะคะ ว่า มีใครนะคะ อะไรยังไงกันบ้างเนาะที่เข้ามาในคลิปของแม่หมอในวันนี้นะ ไพ่จะไปจับพลังงานของใครได้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของทุกๆท่านที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ หากพลังงานใช่พลังงานตรงนี่แสดงว่าเป็นข้อความที่ส่งตรงถึงคุณนะคะ หากพลังงานไม่ใช่พลังงานไม่ตรง นี่อาจจะยังไม่ใช่ข้อความของคุณก็อย่าเก็บเอามาเป็นอารมณ์ เพราะว่าการอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานโดยรวม อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ไพ่ทาโร่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ไม่มีถูกไม่มีผิดเนาะเราจะไม่ตัดสินใครทั้งสิ้น ช่องของแม่หมอก็จะเป็นพลังงานเบาๆนะคะ สบายๆเนาะคุยกันสบายๆนะคะ ใบแรกหล่นมาแล้วเนาะ Three of Coins นะคะ แม่หมอมองเห็นพลังงานของนักสร้างนะคะ คุณเป็นผู้สร้างนะ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะได้เริ่มสร้างแล้วหรือยังก็ตามนะคะ แต่ ในอนาคตอันใกล้นี้หรือในพลังงานของคุณนะคะ ยังไงคุณก็ต้องได้เป็นผู้สร้างอยู่ดีนะคะ อาจจะมีการวางแผนแล้วก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ อาจจะมีการรวมตัวกันนะคะกับ กลุ่มกับทีมของคุณนะ หรือสิ่งที่คุณกำลังจะได้ ทำนะคะในอนาคตอันใกล้นี้เนาะอาจจะมีการได้พบเจอกับกลุ่มกับทีมของคุณนะคะ ที่มีโซแพลน ลงมาด้วยกันเนาะเหมือนกับว่าที่คุณจะต้องทำ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันเป็นประโยชน์ กับจิตวิญญาณของคุณนะคะ แล้วก็กับคนหมู่มากด้วยเนาะ แม่หมอเห็นประมาณนั้นนะ ใครที่กำลังสร้างอะไรอยู่หรือเปล่าคะตอนนี้มีไหม บางคนบางท่านก็สร้างบ้านนะคะ บางคนบางท่านก็ สร้างร้านค้านะคะที่เป็นของคุณเองเนาะ โอ้โห10ถ้วยออกมาเลยกันทีเดียวนะคะ ในตอนนี้แม่หมอมองเห็นคุณมีความสุขอะ คุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณได้ทำนะคะ คุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ สิ่งที่คุณได้ไปค้นพบนะคะ ค้นเจอนะ อาจจะเป็นผู้คนนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ผู้คน ที่คุณไปประสบพบเจอมานะคะ บางคนบางท่านก็มีความสุขอยู่กับ ที่อยู่อาศัยของคุณนะ แม่หมอว่าคุณ เพิ่งเริ่มต้น สร้างอะไรบางอย่างนะ อาจจะเป็นบ้านสวนนะคะ หรืออาจจะเป็น ลักษณะที่ว่าสร้างพื้นที่นะคะ ที่เป็นพื้นที่ของคุณ ที่ที่คุณอยากจะเอาไว้ใช้นะคะ เอาไว้อยู่ เอาไว้ทำงานเกี่ยวกับจิตวิญญาณของคุณ เอาไว้ หล่อเลี้ยงนะคะ หล่อหลอมคนในครอบครัวหรืออาจจะเป็นกัลยาณมิตรนะคะ คนที่ลงมาด้วยกันกับคุณนะคะ แม่หมอเห็นถึง คุณเป็นผู้สร้าง เอาจริงๆนะ คลิปนี้มาสายพลังงานเลย <laughs> แต่จริงๆช่องนี้ก็สายพลังงานอยู่แล้วนะคะแม่หมอมองเห็นคุณจะได้สร้างบางคนบางท่านนี่สร้างแล้วนะคะ Three of Wands ลงมือทำไปแล้วนะคะ เป็นที่เรียบร้อยนะ แต่ตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่า มีความกังวลใจนิดๆนะว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหนเนาะ มันจะเป็น ไปได้ด้วยดีไหม มันจะราบรื่นไหมนะคะ สิ่งที่คุณได้ลงมือลงแรงทำไป แม่หมอว่าคุณ อาจจะเข้าสู่ภารกิจแล้วก็อาจจะเป็นไปได้นะ แต่ คุณมีความกังวลนะคะ นิดๆ ตรงนี้จะต้องตัดออกนะคะ ตัวที่ว่า เป็นความกังวล เป็นความลังเลสงสัย เป็นความคิดที่ว่า เรามาถูกทางไหมนะคะ บางคนบางท่านก็ มีความเขาเรียกว่ายังไม่ ไว้ใจนะคะ คนรอบข้าง คือพลังงานยังไม่ได้ เขาเรียกอะไรอะความสุขอะมีอยู่แล้วนะคะ แต่ มันยังมีเล็กๆนะคะ ไอ้ความลังเลสงสัย จริงๆมันก็เป็นเรื่องปกติเนาะ ที่เราเดินทางมา ในเส้นทางนี้นะคะ บางครั้งบางทีเนาะ มันไม่มีใครมาบอกเราอะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องค้นหาคำตอบด้วยตัวของเราเอง และในหลายๆครั้งนะคะ ความลังเลสงสัยมันเกิดขึ้นมันเป็นเรื่องธรรมดานะคะ คุณเป็นทั้งผู้ให้และ ผู้รับเดี๋ยวคุณจะได้รับ ถ้าคุณรอคอยนะคะ การได้รับกลับคืนคุณจะได้รับ เดี๋ยวจะมีคนนำเงินมาให้อ่ะ นำเป็นทรัพย์นะคะ มาให้คุณนะคะ ในการทำงานในครั้งนี้นะ ใครที่รอทรัพย์อยู่นะคะ คุณจะได้นะ จะมีคนนำมาให้ ใครที่เกิดมาเป็นผู้สร้างเป็นผู้ให้คุณจะได้ให้นะคะ เนื่องจากคุณมีทรัพย์มากขึ้น คุณก็ได้ให้สิ่งเหล่านี้เหมือนเป็นการกระจายออกไปอะค่ะนะ มองเห็นลักษณะแบบนั้นนะ เอาจริงๆ แม่หมอมองเห็นความเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุในตัวคุณอะ ต่อให้ไพ่The Magician ยังไม่ได้ออกมาเนาะ แต่คุณดูตา <laughs> คุณดูตาเขานะคะ คนนี้นะ เป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดนะ หาเงินได้แบบ ยังไงอะ ฉลาดในการหาเงินมากกว่าคนอื่นประมาณเนี้ย มากกว่าคนในครอบครัวนะคะ คือเก่งเรื่องธุรกิจด้วยนะคะ แล้วก็เก่งเรื่อง การสร้างรายได้นะคะ การต่อยอดเนาะ ในเรื่องของการเงินการทองของคุณนะคะ หรืออีกในหนึ่งคนที่จะเข้ามา support คุณนะคะ ในเรื่องของการเงิน คนคนนี้เป็นคนฉลาดนะคะ เป็นคนที่ มีไหวพริบนะคะ มีหัวนักธุรกิจนะคะ เป็นหัว การค้าเนาะ ประมาณนี้นะคะ ที่ เขาสามารถเอาเงินไปต่อยอดไปทำเงินได้อีกอย่างเงี้ยค่ะ ไปต่อยอดให้ธุรกิจ การงานเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองเป็นการต่อยอดทางการเงินเนาะ ประมาณนั้นนะ Six of Cups แม่หมอว่าที่ผ่านมาคุณเป็นผู้ให้นะคะ ให้นะคะ จนคุณไม่คิดถึงตัวคุณเองอะ ใครก็ตามที่เขาต้องการความช่วยเหลือ คุณมีเท่าไหร่คุณก็ให้ออกไปหมดนะคะ ด้วยความรัก ด้วยความจริงใจ ด้วยความปรารถนาดีนะคะ แต่สิ่งที่คุณได้กลับคืนอะ มันไม่คุ้มค่ากันเลยกับสิ่งที่คุณให้ด้วยใจบริสุทธิ์นะ ด้วยใจที่แบบเต็มร้อยนะคะ กับบุคคลเหล่านี้ แต่คนที่เข้ามากอบโกยนะคะ เอาผลประโยชน์จากคุณเนี่ย คุณดูนะ เห็นไหมคะ คนที่เข้ามากอบโกยเนี่ยเห็นไหม มีแต่จะมาหวังผลเนาะ มากอบโกยเอาจากคุณนะคะ สิ่งที่บุคคลเหล่านี้ตอบแทนให้คุณนะ มีแต่ความเจ็บช้ำความเสียใจ ที่ตอบแทนให้กับคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ชิดคนใกล้ตัว คนในครอบครัว พ่อแม่พี่น้อง ที่ผ่านมาคุณก็ให้เพราะคุณ มีความเป็นผู้ให้อยู่แล้วเนี่ย คุณดูนะ ออกติดกันด้วย เขาเข้ามานะคะเพราะเขาเห็นประโยชน์เนาะเขาเห็นว่าคุณอะ ใจดีนะคะให้ง่ายก็เลยถือเอาสิ่งเนี้ยสิ่งที่มันเป็นจุดอ่อนของคุณนะคะ มากอบโกยนะมาเอาสิ่งที่คุณมีอยู่อะแล้วคุณก็เป็นคนหาเงินเก่ง คุณหาเงินเก่งคุณมีเยอะคุณก็อยากให้อะพอคุณเปิด โอเคอะให้คนนั้นคนนี้ พอเริ่มให้ <laughs> ทีนี้มากันใหญ่เลยนะคะ มากอบมาโกยเอาให้ง่ายได้ง่ายเอาลองถามเขาดูสิใช่ไหมคะ ใครเขาก็จะพูดกันแบบนี้ลองถามเขาดูสิเดี๋ยวเขาก็ให้ ใช่ไหม สุดท้ายคุณก็ให้เนี่ยให้จริงๆให้จนตัวคุณเองนี่นะ บาดเจ็บนะคุณนะ แต่เอาจริงๆจิตวิญญาณของคุณอะ เป็นผู้ให้ตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคะเป็นตั้งแต่ ก่อนที่คุณจะลงมาเกิดแล้วนะคะ มันอยู่ในจิตวิญญาณของคุณอะคุณยิ่งให้คุณยิ่งมีความสุข คุณยิ่งทำ อะไรก็ตามแต่ที่ให้คนรอบข้าง เขาได้สุขได้สบาย คุณยิ่งมีความสุขเนาะเนี่ยพลังงานของผู้ให้ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะไม่ได้เพิ่งมาเป็นนะเป็นมาหลายภพหลายชาตินะคะThree of Cups ก็ออกด้วยนะคะ ในวันนี้มีใครจะเฉลิมฉลองอะไรไหมนะคะเฉลิมฉลองความสำเร็จนะคะเฉลิมฉลองการได้อยู่ครบพร้อมกันนะคะ เฉลิมฉลองการได้กลับ มาเจอกัน ของคนเก่าๆของคุณเนาะ ได้มีการกินเลี้ยงสังสรรค์นะคะได้มีการพบปะพูดคุยนะเป็นที่แช่มชื่นหัวใจนะคะ ได้กลับมาพบมาเจอกันนะคะได้กลับมาพูดคุยนะคะ ได้กลับมา เหมือนกับย้อนเรื่องราวในอดีตเนาะเนี่ยเห็นไหมมันมี Six of Cups ออกมานะคะ แม่หมอมองเห็นน่าจะเป็นคนในอดีตของคุณนั่นแหละนะคะที่ย้อนกลับมาแล้วก็ จะนำ โชคลาภเนี่ยเงินทองมาให้คุณนะคะ เป็นคนเจ้าเล่ห์ไหมคนนี้ <laughs> อันนี้เฉพาะนะคะบางคนบางท่านเท่านั้นเนาะ เดี๋ยวลองสับสักหน่อยนะคะมันมี Three of Cups ออกมามีการเฉลิมฉลอง นะเดี๋ยวจะได้สร้าง อะไรนะคะที่มันเป็น สิ่งที่มันอยู่ในใจของคุณนะคะนะสิ่งที่คุณอยากจะสร้างนะเดี๋ยวคุณจะได้สร้างนะคะ พลังงานในวันนี้ดูมีความสุขนะคุณนะ โอ้โห The Hierophant ออกมานะคุณดู เด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นนะคะ พลังงานของครูครูบาอาจารย์นะคะ คนที่ คอยให้ความรู้นะคะ ที่เป็นอาจจะเป็นครูภายในนะคะ หรืออาจจะเป็น ครูบาอาจารย์นะคะ ที่เป็น พระเกจิเนาะ ที่มาทางสายปฏิบัตินะคะ สายพลังงานเนาะ ที่คอยปกปักรักษาคุ้มครองอยู่นะคะ หรืออาจจะเป็นพระโพธิสัตว์ก็อาจจะเป็นไปได้นะ ที่คุณเคารพนับถือนั่นแหละ เป็นผู้ที่มีบุญบารมีสูงนะคะ ที่คอยปกป้อง ดูแลคุ้มครองคุณอยู่นะคะ เป็นกัลยาณมิตรกันนะคะ มาแล้วหลายภพหลายชาตินะคะ เป็นศิษย์เป็น ลูกศิษย์ลูกหา เป็นครูบาอาจารย์กันมานะคะ ตามกันมาหลายภพหลายชาติ เนี่ยท่านก็คอยดูแลคุณอยู่นะ คอย support อยู่นะคะ ถ้าคุณ ทำบุญทำกุศลหรือการที่ว่าคุณฝึกจิตทำสมาธิหรืออะไรก็ตามแต่ หากคุณระลึกถึงท่านอะแม่หมอว่า ท่านจะแบบ เขาเรียกอะไร จับพลังงานของคุณอะนะคะ แล้วในการทำสมาธิของคุณในการที่ คุณจะ เข้าสู่เส้นทางอะมันจะง่ายนะคะ ถ้าคุณมีครูบาอาจารย์เนาะที่เป็น แต่แม่หมอว่าคุณมีนั่นแหละ เพียงแต่ว่าคุณจะรู้หรือไม่รู้นะคะ บางท่านบางคนก็ยังไม่รู้นะคะ ว่าตัวเองมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พลังงานที่สูงกว่าเนาะที่ท่านคอย ดูแลนะคะ ท่านคอย guideline นะคะ ท่านคอย พาเข้าเส้นทางประมาณนี้เนาะ เหมือนกับว่า ถ้ามีอะไรที่ คุณควรจะต้องรู้ ท่านก็คอยส่งสายสัญญาณมานะคะ บอกเสมอๆ บางครั้งบางทีนะคะ เหมือนจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นใช่ไหม บางทีก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ เนี่ย เป็นสิ่งที่บางครั้งบางที เบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คอยนะคะ คอย คือบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆอะค่ะ ที่คุณอาจจะไม่ต้องไปเผชิญกับ เขาเรียกอะไร อาจจะมีเรื่องราวที่มัน ไม่ดีไม่ดีเข้ามาอะไรประมาณนี้เนาะ ท่านก็จะคอยแบบ เหมือนปกป้องพลังงานของคุณนะคะนะ สับต่อ <laughs> แม่หมอว่าตอนนี้นะคะ คุณค่อยๆดึง สิ่งที่มันอยู่ลึกนะคะ ภายในจิตในใจของคุณนะ มันเป็นสิ่งที่ถูกฝังลงใน มันฝังรากอย่างลึกนะคะ มันมีหลายเรื่องราวอะค่ะ แต่แม่หมอว่าคุณหยิบขึ้นมาทีละประเด็นนะคะ คุณหยิบขึ้นมาทีละอย่าง เพื่อที่จะเอามาแก้ไขปรับปรุงนะคะ อะไรก็ตามนะในภพชาติที่แล้วที่คุณ ไม่เคยสอบผ่านเลยนะคะ นึกออกปะ พอสอบไม่ผ่านเราก็ต้องลงมาเล่นใหม่ใช่ไหมคะ มาเล่นบทเดิม มาเล่นบทซ้ำๆใช่ไหม เพื่อที่จะ ให้จิตวิญญาณของคุณนะคะ ได้เกิดการเติบโตนะคะ ได้เกิดการตกผลึก ได้เกิดการเข้าใจ ดูซิว่าเราจะปรับ ได้ไหม เอาความทุกข์เปลี่ยนความทุกข์ไปให้เกิดปัญญาญาณได้ไหม ใช่ไหมคะ เนี่ย แม่หมอว่า ตอนนี้คุณดึงนะคะ ดึงขึ้นมาทีละอย่างทีละอย่าง เพื่อเอามาจัดการนะคะ กับสิ่งนี้นะ เพื่อเอามาแก้ไข เพื่อเอามา ทำให้มันเกิดการปลดล็อกในชีวิตของคุณนะคะ เดี๋ยวจะได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆด้วยนะ ใครที่รอคอยนะคะ งาน บางคนบางท่านจะได้งานใหม่นะ บางคนบางท่านจะได้เริ่มทำ ภารกิจ บางคนบางท่านจะได้เริ่มทำ อะไรก็ตามนะคะ เป็นสิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณอยากทำมาเนิ่นนานนั่นแหละ โอ้โห คุณดู ใจร้อนไม่เบานะ คุณอะ <laughs> แม่หมอขำหน้าไพ่นะคะ ดู เตรียมพุ่งทะยานไปแล้วนะคะ ไม่ธรรมดาเลยนะคะ เนี่ยพลังของธาตุลมเนาะ มันเป็น เนี่ยเราคุณนะต้องควบคุมให้ดีนะคะ มันจะมีในลักษณะที่ว่า อะไรก็ตามนะคะ ที่มา ฉุดนะคะ มารั้ง พลังงาน ของเราเนาะ อาจจะมาทำให้เราเกิดอาการโมโห โทโสนะคะ มาทำให้เราเกิดการ เขาเรียกอะไรอะ ทำให้พลังงานสนามพลังงานของคุณปั่นป่วนอย่างเงี้ย คุณก็ต้องดูให้ดีนะคะ ว่าตรงนี้มันเป็นบททดสอบไหม จักรวาลส่งอะไรมาให้เรานะคะ มันเป็นสิ่งที่คุณควรจะกระโดดลงไปเล่นไหมนะคะ หรือจะแค่วางเฉย หรือจะแค่ดูมันเฉยๆนะคะ คนที่ฝึกจิต คนที่ทำพลังงานมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ คุณจะรู้นะคะว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย อารมณ์ของเราที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็มีวิธีแก้นะคะ วิธีแก้ก็คือดูมันเฉยๆค่ะ แต่การที่จะมาถึงจุดที่ดูมันเฉยๆได้ มันจะต้องมีการฝึกนะคะ มันจะต้องมีการเริ่มต้นทำสมาธิ มันจะต้องมีการเริ่มต้น มันจะต้องมีการเริ่มฟังธรรมะใช่ไหมคะ เนี่ยมันเป็นการเตรียมความพร้อมนะคะ เป็นการเตรียมจิตของเราให้อยู่ในสภาวะที่มันค่อนข้างมั่นคง แล้วก็แข็งแกร่ง การฝึกการปฏิบัติถ้าเราไม่เริ่มตั้งแต่ บทแรกนะคะ เราอยู่ๆจะมากระโดดมาบทที่10เลยอย่างเงี้ย เป็นไปได้ไหมคุณว่าอ่ะ ถ้าเราจะสร้างบ้านสักหลังนึง เอาเราไม่ได้ เทพื้นเลยนะคะ เราไม่ได้เทรากฐานไว้ก่อนนะ ไม่ได้ตอกเสาเข็ม ไม่ได้อะไรอยู่ๆ เราจะมาสร้างหลังคาเลยอย่างเงี้ย มันเป็นไปได้ไหมล่ะ ใช่ไหม มันไม่มีหรอกนะคะ ใครที่เขา บรรลุธรรมแล้วคุณก็อย่าไปมองแค่ว่า เฮ้ย โอ้โห เขาไม่เห็นทำอะไร ทำไมเขาบรรลุธรรม คุณไม่รู้หรอกนะคะ ว่าเขาบำเพ็ญเพียรมามากน้อยแค่ไหน ใช่ไหม เพราะงั้นเรานี่วัดกันไม่ได้เลยนะคะ ทำพลังงานของเราอย่างเดียวนะคะ ไม่ต้องไปดูคนอื่นเขานะคะ ใครที่เขาบรรลุธรรม ก็แสดงว่าเขาทำมาเยอะแล้วนะคะ เขาเพียรของเขามาทุกภพทุกชาตินะคะ เรายังไม่มีนะคะ ก็อย่าไปน้อยใจในวาสนา ก็ทำมาในชาตินี้แหละใช่ไหมคะ ทำไมมันจะไม่ได้ล่ะ ใช่ไหม พระพุทธเจ้ายังไม่เคยดูถูกพวกเราเลยนะคะ พระพุทธเจ้าบอกว่า หากไม่สิ้นความเพียรนะคะ ยังไงก็บรรลุธรรมแน่นอนนะคะ เป้าหมายของเราเอาจริงๆทุกคนนะก็มีนะคะ อยู่ลึกๆในใจอยู่แล้วนะคะ ว่าบางครั้งบางทีความทุกข์นะที่เราเจอกันบนโลกใบเนี้ยมันก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าไม่อยากกลับมาเกิดเนาะ อยากจะไป สู่ความว่างความสงบใช่ไหมคะ บางคนบางท่านก็มีความหวังว่าจะไปนิพพานเนาะ แต่ ในการเดินทางของเราอะค่ะ กระโดดข้ามขั้นไม่ได้เลยนะ อยู่ๆเราอยู่ขั้นที่1เราจะกระโดดขึ้นบันไดไปขั้นที่10คุณว่ามันจะไปถึงไหมล่ะ ใช่ไหม ขาเราไม่ได้ยาวขนาดนั้นนะคะ ต้องใช้พละกำลังขนาดไหน คนที่จะกระโดดจาก1ไป10คุณคิดว่าเขาซ้อม กี่ปีใช่ไหมคะ กว่าเขาจะกระโดดไปถึงขั้นที่10ได้ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะเนาะ มีเสียงแทรกเข้ามาแม่หมอต้องขออภัยนะคะ กำลังซ่อมบ้านนะคะ อันนี้อีกใบหนึ่งนะคะ Six of Coins นะคะ โอ้ ดีใจกับคุณด้วยจริงๆนะ นอกจากจะเจอคนเก่าคนเดิมแล้วนะคะ จะได้วนกลับมาเจอกันนะคะ กับคนที่เคยพลัดพรากจากกันมาเนาะ หรือคนที่เคยโคจรออกจากชีวิตไปแล้ว แล้วก็กลับเข้ามาใหม่นะ ก็ยังจะได้รับความยุติธรรมนะคะ คุณจะได้รับความช่วยเหลือ จาก เบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ในที่นี้แม่หมอมองเห็นเป็นตัวบุคคลนะคะ ที่จะ มาช่วยในเรื่องของการเงินเนาะ คุณจะได้รับความยุติธรรมนะคะ เพราะว่าตัวนี้ออกมาละเนี่ยเป็น ตราช่างนะคะ ตราอะไรนะ ตาช่าง <laughs> รอเรือผิดที่นะคะเนี่ยดูนะคะ เพราะว่าคุณจะได้รับกลับคืนแล้วอะ เดี๋ยวมันจะเป็นการได้รับกลับคืนแบบสบายๆนะคะ ถึงเวลาที่คุณจะได้รับ ของของคุณนั่นแหละนะคะ ที่เคยสูญเสียไปนะคะ เดี๋ยวจะได้รับกลับคืน เนาะ ดีมากๆเลยนะ ใต้สำรับเป็นอะไร โอ้ อันนี้คืออะไร The Hermit โอ้ <laughs> Hermit น่ารักมากนะคะ สำหรับนี้ แน่นอนค่ะนะ สายปฏิบัตินะคะ มีทั้งพระนะเกจิอาจารย์นะคะ ที่เป็นสายนักปฏิบัติเนาะ เป็น พระโพธิสัตว์นะคะ เป็น ครูบาอาจารย์สาย ท่านฝึกจิตนั่นแหละนะคะ เป็นครูบาอาจารย์ของคุณเนาะ หรืออีกในหนึ่งก็ คุณเองนั่นแหละนะคะ ที่เป็นผู้ที่ฝึกจิตนะคะ ฝึกจิตระมัดระวังตนอยู่เสมอนะคะ อยู่ในศีลในธรรมนะคะ ไม่ว่าโลกนี้นะ จะหมุนไป แรงขนาดไหนนะคะ ไม่สามารถหมุนพัดพาจิตใจของคุณไปได้เลยนะคะ มั่นคงหนักแน่นนะ ดังหินผาเลยนะคะ ถึงแม้ว่านะคะ คุณดู แสงสว่าง คุณรู้อะค่ะนะ แสงสว่างอันน้อยนิดเนี่ย ที่คุณมีอยู่เนี่ย มันเป็นสิ่งที่คุณเข้าใจคุณรู้แล้วนะคะ ว่ามาถูกทางนะคะ แสงสว่างอันน้อยนิดนี่แหละ นี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ เป็นสิ่งที่จะนำพาให้คุณพ้นทุกข์ เป็นการชี้นำทางของครูบาอาจารย์นะคะ แสงสว่างเพียงน้อยนิดนี่แหละนะคะ คุณก็สามารถทำให้มัน ใหญ่โตขึ้นได้นะคะ แสงสว่าง ตัวนี้จะเป็นตัวที่นำพาคุณ ไปสู่ความพ้นทุกข์นะ ใครที่อยากฝึกอยากปฏิบัติจนเข้าสู่ นิพพานนะ แม่หมอว่า คุณทำได้นะ ในชาตินี้เลยนะคะ เพราะว่าเนี่ยขึ้นมาสองใบประกบกันนะคะ หรือบางท่านบางคนอาจจะฝึก จิตนะคะ ขั้นอุกฤษเลยนะคะ คุณเห็นความคิดที่มันผุดขึ้นแล้วนะคะ คนที่เห็นความคิดเกิดดับนี่ไม่ธรรมดาแล้วนะคะ มาไกล นักปฏิบัติแน่นอนนะคะ อะไรก็ตาม ที่คุณเคยผิดหวังสูญเสีย เนี่ยเคยสูญเสียไปนะคะ เคยผิดหวังที่ผ่านมาเนาะ คุณรู้คุณเข้าใจแล้วอะค่ะ คุณอยู่กับตัวเอง คุณฝึกปล่อยวางนะคะ การปล่อยวางเนาะ แม่หมอก็พูดไปหลายๆคลิปแล้วนะคะ มันไม่ใช่ว่าจะไปสั่งจิตเนาะ ไปสั่งว่าปล่อยวาง ปล่อยวาง มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ จะใช้สมอง ในการคิดว่าเราจะต้องปล่อยวาง มันไม่มีทางเป็นไปได้นะคะแม่หมอพูดเลยนะคนที่บอกว่าปล่อยวางปล่อยวาง ร้อยทั้งร้อยนะปล่อยไม่ได้ เพราะว่าจิตเขาบันทึกไว้หมดแล้วนะคะการที่คุณจะปล่อยวางได้จริงๆมันจะต้องเป็นผลมาจากการฝึกการปฏิบัติเท่านั้น มันถึงจะละออกได้จริงๆนะคะ ใครที่ยังทุกข์อยู่กับอดีตนะอดีต ที่เคยพลัดพรากนะที่เคยเสียใจนะคะ เคยเสียของรักไปใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็น คู่ชีวิตหรืออะไรก็ตามเนาะ งานการเงินนะคะรถบ้านนะ ที่ดินหรืออะไรก็ตาม ที่เคยได้สูญเสียไป แม่หมอว่าคนที่ฝึกปฏิบัติมาแล้วคุณเข้าใจสิ่งนี้นะคะคุณรู้ว่าการปล่อยวางนะไม่ใช่ว่าจะเอาสมองไปสั่งแล้วมันจะปล่อยได้ นี่ฝึกไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวปล่อยได้อย่างแน่นอนนะคะเดี๋ยวมันจะปล่อยอัตโนมัตินะคุณนะเมื่อถึงเวลา มันจะวางของมันเองนะคะจิตเขาจะวางของเขาเองนะไม่ต้องไปเร่ง ไม่ต้องไปบังคับ สุดท้ายแล้วจะปล่อยวางได้อย่างสบายสบายนะคะ หัวใจออกมาอะไรกันนี่นะบางคนบางท่านตอนนี้คุณกำลัง in love อยู่หรือเปล่านะคะแม่หมอ <laughs> หูดับวิ่งเลยนะคะ เนี่ยแม่หมอว่าคุณกำลังนะบางคนบางท่านนะคะ กำลังเจอเนื้อคู่อยู่หรือเปล่า ถ้าใช่ก็คอมเมนต์บอกบ้างนะคะเนี่ยมีบางคนนะหัวใจนะเป็นสีชมพู ดอกไม้นะคะบานขึ้นแล้วในใจคุณนะคะหรืออีกในหนึ่งนะคะก็ คุณเป็นคนที่รักนะคะ รักโลกใบนี้นะคะรักสัตว์ทั้งหลายนะคุณดูเนี่ยสัตว์น้อยใหญ่นะคะคุณมีความรักให้กับทุกๆสรรพสิ่งนะเมื่อก่อนคุณอาจจะเป็นคนที่กลัวนะสัตว์เลื้อยคลานนะแต่เดี๋ยวนี้นะคะเหมือนกับว่าพอคุณฝึกคุณปฏิบัติไปแล้วอะค่ะ จากความกลัวมันเปลี่ยนแปลงกลายไปเป็นความเข้าใจนะคะแล้วก็ เป็นความสงสารนะคะ อาจจะกลัวงูนะคะกลัวสัตว์เลื้อยคลานเนาะเมื่อก่อนเนาะแต่เดี๋ยวนี้ค่ะคุณเข้าใจ นะ บางคนบางท่านก็เลิกกลัวแล้วนะคะ ถ้าเห็นก็คือเข้าใจเขาก็แค่นั้นนะคะบางคนบางท่านทำได้แล้วนะ เลิกกลัวในสิ่งที่คุณเคยกลัวมาในอดีตอะค่ะ แม่หมอเห็นประมาณนี้เนาะ คลิปนี้ก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะคะแม่หมอก็ขออวยพรให้กับทุกๆท่านที่เดินทางมาทางสายจิตวิญญาณนี้ไม่ว่าคุณจะหยิบจะจับจะทำอะไรก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมและก็ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะไม่เจ็บไม่จนเนาะวันนี้แม่หมอไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะ